สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam พบกับโยโย่โชว์ของอีกแล้วค่ะ ล้อเล่นนะคะ คือแซวน้องเขาเล่นนะ เพราะว่าชอบเวลาโยโย่โชว์ของเขารีวิวเขาน่ารักดีนะคะ ก็วันนี้จะมาทำ favorite ประจำเดือนตุลาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของที่จะรีวิวประจำเดือนตุลาคมแซ่บมากแค่ไหนนะคะ ก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้าคร่าวๆเราน่าจะเห็นนะว่าเป็นอะไรตัวแรกเลยนะคะ ที่จะให้เป็น favorite ประจำเดือนตุลาคมก็ตัวนี้เลยค่ะ แป้งฝุ่นของแอนนาซุยนะคะ ที่เพิ่งได้มานะคะ ราคาถูกมากเลย ซื้อบนเครื่องอ่าสายการบินอ่า Korean Airlines นะอ่าก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นกว่าวอน แต่ว่าจำไม่ได้แล้วอะว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยแล้วถูกมากเลยอะไม่แพง แล้วก็เบอร์ที่ได้มาเป็นเบอร์สองร้อยนะ มันมีแค่เบอร์เดียวแต่ว่าก็ชอบ แล้วเนี่ยข้างในนางก็จะเป็นคัพสีม่วงนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของกุหลาบด้วยกุหลาบจริงๆกุหลาบป่า แล้วนางก็จะมีตะแกรงร่อนมาให้แบบนี้นะ นี่เราเวลาเราใช้เราเราเจาะรูนิดเดียวก็พอนะ เพราะว่าอย่าเจาะเยอะเพราะไม่งั้นแป้งมันจะเทออกมาเยอะมากนะคะ เกินความจำเป็นพับนิ่มมากเลย แล้วก็หอมกลิ่นกุหลาบด้วยเป็นกลิ่นกุหลาบป่าแล้วจริงๆนะคะ นี่นะคะ แล้วนางก็จะมีฐานให้แบบนี้ดูเป็นเจ้าหญิงนะคะ หอมจริงๆนะคะ อันนี้เป็น favorite ตัวแรกนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะ ตัวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นอะไร ตัวนี้จะเป็นอยู่ในหมวดหมู่ตระกูลของนิมออร่านะคะ แต่ว่ามาซีซั่นนี้นิมออร่านิมออร่าตัวเนี้ยจะเปลี่ยนไปก็คือนางจะเป็นเบอร์สี่นะคะ ปกติมันจะมีแค่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามใช่ป่ะ แต่ตอนนี้เขาทำเบอร์สี่มาเพิ่ม เป็นสี Luminous นิมออร่านะคะ ตัวเนี้ยเราไว้แบบไปผสมกับ บี บี ครีมได้นะ มันจะเพิ่มความ glow ให้กับผิวหน้านะ นี่นะคะ Luminous Silk มันจะมีทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมดสี่เบอร์ด้วยกันแล้วนะคะ ตอนนี้ อืมแล้วจริงๆ เพราะว่าหน้าจะดูใสๆ glow glow แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็น Nim Aura Volumer Baby Glow Mist นะคะ ตัวนี้เป็นอันที่สองแล้วที่ใช้แล้วก็เป็น favorite จริงๆ เพราะว่าไว้ฉีดระหว่างวันนะคะ นี่นะคะ เหมือนน้ำแร่เนี่ยค่ะ แล้วหน้ามันจะ glow glow เลิศมากตัวนี้นะคะ ก็ใช้คู่กัน อันนี้ใช้ระหว่างวันนะคะ เติมระหว่างวันได้ แล้วก็เลิศจริงๆ ก็นี่นะคะ favorite อันที่สองกับอันที่สามก็ผ่านไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นนิมออร่าแล้วก็เป็นนิมออร่า Volumer นะคะ ตัวนี้นะคะ อืม ตัวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นอะไรนะคะ ลิปสติกของ แม็กค่ะ เย้ จะบอกว่าสีนี้แซ่บมาก ตัวนี้คือสี Ruby Woo นะคะ เคยขาดตลาดไปพักหนึ่งแล้ว แต่ว่านางกลับมาแซ่บอีกแล้วค่ะ แล้วก็ใช้ประจำเลย เพราะตอนนี้สีแดงแล้วก็สี matte กำลังมาแรงนะคะ ซึ่งต้องให้นางจริงๆนะ อืม นี่เลยนะคะ แม็ก Ruby Woo สวัสดีดู นี่นะคะ สีมันจะแซ่บๆอืม แล้วอันต่อไปก็เป็นลิปสติกเหมือนกัน ก็เป็นลิปสติกของ Chanel ค่ะ เป็นสีใหม่นะคะ ที่ซึ่งเคยรีวิวไปแล้วตอนตอนที่อยู่ที่สนามบิน ก็วันนี้จะมาทาให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่าสีนางสวยมากแล้วก็แซ่บมากนะคะ สีนี้เลยนะคะ เบอร์หนึ่งสามห้านะคะ อืม เดี๋ยวทาให้ดูนะว่าสีมันแซ่บแค่ไหน ชอบอ่า Chanel ตรงที่มันจะเนี้ยค่ะ มันจะมีคำว่า Chanel อยู่ด้วย แล้วว่าเรา packaging ของมันเนี่ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ดูเลอค่า แล้วเวลาใช้ก็ดึงออกมาอย่างนี้ ดูเลอค่าปะล่ะ เดี๋ยวทาให้ดูนะ นี่คร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ Favorite หนึ่ง สอง สาม สี่ Favorite ตัวที่ห้านะคะ ลิปสติกของ Chanel เบอร์ หนึ่งสามห้า นะคะ โอเค Favorite ตัวต่อไปก็เป็นแป้งของ Chanel นะคะ เป็น Matte Lumiere Perfection นะคะ นี่เลยเดี๋ยวให้ดู จริงๆอยากได้เป็น Vita Lumiere แหละ แต่ว่ามันไม่มีสีเข้ม ก็เลยต้องใช้สีนี้ ก็นี่เป็นเบอร์นี้เลยนะคะ ที่ใช้อยู่ แล้วก็ปลื้มมาก เบอร์นี้เป็นเบอร์ ยี่สิบสอง Beige Rose นะคะ นี่นะคะ เลิศมาก แล้วนางก็จะมีซองกำมะหยี่มาให้ด้วย ไปไหนเราไม่รู้ซองกำมะหยี่ เออ นี่ นะคะ เยินหมดละ อืม ใส่ไว้นะคะ แล้วก็พกไว้ touch up ระหว่างวัน แล้วก็ favorite ตัวต่อไป จะบอกว่าสงสารนางมาก น้องมินนี่เมาส์ Touch Highlighter ของเรา นางแตกน่าจะตอนที่ว่าแบกลากกระเป๋าอะค่ะ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาแล้วมันมันกระแทกแรงอะคิดว่ามันต้องแตกตอนนั้นแน่เลย สงสารนางนางแตกแล้ว เดี๋ยวจะทำการซ่อมแซมให้นางนะคะ ว่า จะซ่อมได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะใช้ตัวแอลกอฮอล์ทำนะ เหมือนที่เคยรีวิว เดี๋ยวทำให้ดูนะคะว่านางแซ่บแค่ไหน นี่ แล้วสีมันเป็นประมาณเนี้ย ใสๆอะ ม่วงๆ สวยดีชอบ แล้วเป็นรุ่น limited ด้วยนะคะ highlighter ของมินนี่เมาส์นะ แล้วก็ favorite ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ได้ความอนุเคราะห์มาจากน้องโดรยานะคะช้อปปิ้งอ่าโดรยาวาไรตี้ไม่ใช่ช้อปปิ้งกินเที่ยวแล้วเขาเปลี่ยนละ ตัวนี้เป็น Secret Bright นะคะ น้องโดรยาให้มาสองกล่องนะคะ แล้วก็ มันจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ มันจะสำหรับผู้หญิงนะคะ แล้วก็มันมีการกระตุ้นฮอร์โมน แล้วก็ทำให้ผิวหน้าผิวหน้าดูใสดูขาว ปรับความสมดุลให้กับผิวหน้านะคะ แล้วก็ เอ่อกินแล้วผิวจะสวยนะคะ ตัวนี้ Secret Bright ก็ทานไปได้อ่าทานไปได้ สามเม็ดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทานอีกนะคะ นี่ เพราะว่าหนึ่งกล่องมันจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เม็ดนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ้าเกิดหมดแล้วก็จะต้องซื้อทาน เพราะว่าเห็นโดรยาเขาหน้าใสมากนะคะ ก็ได้ความอนุเคราะห์มาจากน้องโดรยา แล้วก็โดรยาเขาได้มาจากเจ้าของอีกทีหนึ่งซึ่งจำชื่อไม่ได้จริงๆขอโทษด้วยจริงๆนะคะ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณมากนะคะที่ให้มานะคะ ตัวนี้เลย Secret Bright นะ แล้วก็ Favorite ตัวต่อไปนี่เลย ต่างหู ต่างหูเป็นรูปตานะคะ เห็นไหมคะ นี่ได้มาจากเกาหลีนะ ได้มาจากแถวชินชอนนะ จริงๆมันมีรูปตาใหญ่กว่านี้แต่น่ากลัวไม่กล้าซื้อมาก็เลยเอาแค่นี้มาก่อนนะคะ อืม อันสุดท้ายไม่รีวิวเห็นจะไม่ได้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นลิปอ่า Rosy Tint Lip นะคะ เป็นคอลเลกชันที่เป็นกุหลาบนะ เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้ที่นี่กำลังฮิตมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Rosy Tint Lip นะคะ นี่ตัวนี้นี่นางแบบเขา ซึ่งนางบอกว่า นางบอกว่ามันจะเป็นกลีบกุหลาบนะคะ เป็นนิยามใหม่ของความงามจากกลีบกุหลาบแลกแยมนะ นี่เลยนะคะ ซึ่งตอนแรกน้องต้นน้อยสีฝากพี่อ้ำซื้อสีนี้แหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีแล้วมันหมดมันขาดตลาด เพราะว่ามันดังมากสีนี้ก็จะเป็นสีอื่น แต่ว่าถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวจะดูสีอื่นให้น้องแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนกำลังจะกลับมานะคะ เดี๋ยวจะลองทายดูนะว่าสีแซ่บมาก สีมันจะ matte matte ด้านๆนะ แต่ก่อนจะทาลิปพวกนี้ต้องมั่นใจเลยว่าทาปากทาลิปเอ่อลิปปาล์มอะไรเรียบร้อยแล้วนะไม่งั้นปากแห้งเป็นขุยเพราะว่ามัน matte มาก เห็นไหมสีแซบเดี๋ยวจะดูให้นะคะน้องตัวน้อยสีอย่าน้อยใจนะเพราะว่าตอนนั้นพี่อ้ำไปหาแล้วมันไม่มีส่วนสีอื่นอ่ะไม่สวยเลยไม่แซบนะคะโอเคก็ ตัวสุดท้ายที่จะรีวิววันนี้ตัวนี้เลยค่ะ Favorite ประจำเดือนตุลาคมนะคะกลับมาอ่าจะเหมือนจะลงแดงนะคะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เสพ Elle มาแบบประมาณสองเดือนกว่าได้ก็นี่ได้มาแล้วนะคะตัวนี้หนังสือ Elle ประจำเดือนตุลาแล้วเดี๋ยวไปตามล่าเดือนพฤศจิกายนเป็นหน้าปกเลดี้กาก้านะคะก็ข้างในมันก็จะมี แฟชั่นอะไรต่างๆมากมายแล้วชอบมากชอบหนังสือ Elle มากอะไรเงี้ยแล้วแล้วอ่านมาประมาณสิบกว่าปีแล้วอะไม่เปลี่ยนใจนะคะชอบมากคือเป็น fashionista ต่างๆในนี้เลยนะคะถ้าเกิดใครเป็น Elle Girl เนี่ยจะต้องแบบว่าชอบนะคะเพราะว่าเขาจะมีทุกอย่างในนี้เลยโอเคนี่ค่ะก็หมดแล้วนะคะ Favorite ประจำเดือนตุลาคมก็ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้ดูนะคะตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยนะคะตอนนี้มีความสุขมากเลยเพราะว่า รักเมืองไทยอาหารไทยมากนะคะแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังจะไปทำนะคะก็ หลายอย่างมากที่ plan ไว้ก็อันดับแรกจะไป เอ่อที่วัดบวรนะคะ ไปกราบอ่า พระสังฆราชนะคะ ที่เป็นที่ทราบกันดีว่าท่านอ่าสิ้นอ่าอ่าสิ้นแล้วนะคะ ท่านเสียแล้ว แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย